พี่น like ้องผูกเก่าหลักอ่าบันทึกพิเศษวันนี้แม่นมันทีสาวเป็ดเออสาวเก่าพี่น้องวันนี้ได้เดินทางมาแต่นครัล่วงเวรจันทร์อ่าเป็นรถคันนี้เนาะที่พวกเขามาเป็นรถโดยสารเดี๋ยวยืนชีให้เบิ่อนอ่าดูลึกอยู่นี้มีสัญญาณบ่มีหนึ่งว้า พุ oh, so oh, so ้นไอ้เดียวอ้เฟ้ฟดิมีตายคืตายเลยอยู่ในเซฟเนาะโอ้วตายบ่ปนี่อะไรเนาะชื่อว่าโชคดีเนาะเฮ้ยได้บะเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งนึ่กันมาดูไปทุกทุกทุกบันทึกวิดีโอพิเศษแท้นี่นะนักคุ้นกันอย่างนั้นแล้ววะพุ่หน่ะ นะคููเก่าลักทาง่านเมืองเกาซี่ห้าเมืองนานพมไปเรื่อยๆเยบไปเรื่อยๆผมว่าพี่น้องเลยปวดมันสายเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิเด้วยขอทุกคนส่งดีเดินทางปลอดไป เบิ่งดูบันทึกที่เศษเนี่ยโอ้รถคันนี้เบิ่งแม่พี่น้องคันไปจากนี้เยอะจังเลยวะพี่น้องเบิ่งดูทางลุ้มมุ่งนะรถนะ บอนีน bon <Á S> oh! <vid> ี่เนาะอยากเนาะแต่ปันห้าตือคือเฮาเห็นนี่เนี่ยนี่ซูเฟรถคันนี้ลุ้นที่สุดเลย ฮอดฮอตฮอตมึงไหมสบายดีสบายดีสบายดีโอ้พีเลือกเนาะสุดยอดสุดยอดรถคันนี้อยู่นิโดนหรือเปล่าไเมื่อคืนนี้เนี่ยใครแต่มันหยุดอยู่ฮะเนาะโบไปแห้งเนาะมันโบไปไหวเนาะอันนี้ว่าเนาะ โบ่มีคนขับเนี่ยให้จะไปซื้อหรือวะเนาะแต่ว่านี่เขาดูดมาม่ิตีอันอันขี้โค้ยีนะฮะมีแต่ขี้แล้วเนี่ยฮะเป็นแต่ยานเป็นต่ยานไหมพี่น้องนหมเราคือเบื่องทึง เขาจะว่ามันไล่ไปเองมาดิรถคันนั้นน่ะเงยโอ้ยดีดหนึ่นเดียวเนาะก็เป็นไปอ,อยู่ลุ่มพเพล,ล,ล่เล่นนั่นรถคันนั้นเอ่อจะจะดีน้องเอง ม no no ีแต่กล้วยตัวนี้นี่ลงนอกนนั้นเนาะไวจอมนลงควัดลงมาโถโอ้โโ้โนั่งงมไใหรืน้มาน่รอ่าจะส่เพิ่มไรยให้คุณน้องเบ่ง เดี๋ยวจากนี้อ่าทีท้ายขึ้นไปเติมอีกซึ่งแต่รถเฮาขี้มานี่เดี๋ยวจากนี้จะให้รถคันนี้ดึงสิรถฟอร์ดรถยังเขาบจะดึงแต่ว่าเบิ้งตัวจริงเบิ้งจะเป็นห่วงโอ้นี่ป้าตัวตัวตัวคันแต่ว่าฟังเขาจะว่าบูมีโซเฟอร์มันไล่มาเองรถคันนี้บ้าเขาจะจอดไป่เพิ่มมันไล่มาเออมันไล่มาเนี่ยเลยับอ่า ดมจะดมแล้วมาให้ดมเด้ผูกูลขาหลักจว่าได้ดมยาดมนะบ่งรถขาลงดูแม่ให้ังเดนลากรอลงมาเลย

ใครได้แต่นีอ่ะใครได้แต่มีอันนั้นบังไว้ในนึงเนาะ่เรเนแ่งาเน่าข้วก็หาย้ย